ผู้อยู่เงื่อนเอาไว้ใส่แม่ผู้อยู่เงื่อนเอาไว้ใส่
เฮ้ย
โอ้ย
คักสะดอก
ทั้งตบทั้งห้อง
เออ
ทั้งอยากเนี่ย
แม่เสียวจะคนจ้า
โอ้
สามไหวบ่สามอ่ะ
คุณอาจถึงใจ
แม่ว่าเอามาเป็น
อุ้ย
ติบเลย
ภาระดอก
คือสิหอดเนาะคุณยาย ค่ะ
ขอบันไดนะครับขอบันไดนะ
เออ
ขอบันได
เขาคือว่ามีไม่เศร้า
หาแต่เก่าเขามาอังสิมันสิมีใหม่เด้
เออมีไม่เด้
ขอบคุณค่ะฝากแม่ฝากอันไอ้แล้วได้บอโอ้แม่พูดอ้อยออกมาเลยจ้า
เออ
เปิดให้เรามาจับมือแอนอรดีจักบาทกันน่ะ
ฝาก ขันฝากไอ้แล้วไอ้แล้วหัก5%
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่คุณยายวันนี้มานั่งให้กำลังใจนี่ไม่ใช่แฟนคลับแอนอรดีมีแต่แฟนคลับเพชรพ่อยได้อยู่นี่มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆจ้า จ้า ฮะ พ่อบักบอย
บอยบอยพ่อเจ้าบ่จัน
ฮะ
พ่อบอกบอยสั้น
เอาพ่อเจ้าอยู่นี่ตีจัน เอา
ฮะ
โอ้
บอยการช่างโอ้เจ้ามีลูกชายซื้อบอยติ
โอ้
อ๋อไม่ใช่บอยสิริชัย บอยการช่าง
อ๋อ
อันอยู่ชัยภูมินี่บ่จ้ะ อ๋อชัยภูมิขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า โอ้ โอ้บ่เคยมีลูกสาวจ้า
พี่น้องเจ้าขึ้นหลายแต่บ้าน
เออ
ทั้งชัยภูมิ
อันฮัก
ใกล้กันเด้
ฮักอีหลีฮักอีเหล่นเนาะนี่เนาะนี่เนาะ
แล้วขยันพูดซะด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
เออ
เอาเอาสิเอาสิ
เออจะพูดเก่ง
อันเดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไปยังโทรหาเด้อกันนี่
โทรคุยกัน
เออ
ขั้นสิเว้าโดนปะเนี่ย <laughs> ยังก็ มีพุ่นน่ะเขาเอาตั้งมาเหยียบพุ่นน่ะ โอเคโอเค โอเค
โอเคบอยการช่างเนาะโอเค
โอเคโอเค ขอบคุณจ้า เบิ่งทรงแล้วบ่คันอยากเข้าไปปานใดเด้น่ะ
ยังเรายังบ่อยการสั่งว่าท่านเร็ว
ขอบหมอเออเออ
ซ่อมได้ทุกอย่างแต่จะกลับมาเหมือนเดิมไหมนั้น แล้วแต่สภาพพุทธสร้างนะ
อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งขอแค่ได้ซ่อมก่อน
จ้าจ้า โอเคโอเคโอเค <laughs> โอ้
ดอกสะแบง
อ๋อ
10 บาทเนี่ย
ขอเพลง
มันมาขั้นในฮอดค้ำขึ้นต้นซ้ำได้นี่10 บาทมันได้จะโดนตีได้นี่
เว่าต้องโดน
โอ้ยได้ฟังบ่เนาะ เออ
บา
คนยังว่ามีเสียงอยู่อ่ะ
เอาสนิทเนาะพ่อเนาะ
เอาสำนีแล้วจ้าเนาะ
เออ
เอาสำนีแล้วจ้ามันมามีเสียงอีหลีแล้วเนาะแม่บอกมันมาหอดเที่ยงคืนขนาดนี้
แฮงเดือแฮงเซ็กซี่ไปหนาเด้อจะบอกไปก่อน
อ๋อ ขอบคุณหลายๆค่ะเอาสำนีแล้วเนาะ10 บาทแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ยเสียงแบบว่า
โอ้เซ็กซี่แล้วเกิน
ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้มีใครอกหักมาเที่ยวงานเจ้าพ่อพญาแลไหมคะ มีใครมาเดินเหงาเหงาโง่ๆที่งานคนเดียวไหม
อ๋อ
เยอะเลย
เผื่อว่าได้ไปเจอเนื้อคู่ที่เราแถวร้านบิงโกหรือว่าเด้งดึงอะไรอย่างเงี้ย
จะ
มีหรือเปล่า เชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ย มันไม่มีใครสมหวังในความรักหรอกกว่าจะเจอรักที่ดีเนี่ยกว่าจะมีวันนี้แอนอรดีก็เคยอกหักมาเหมือนกัน
อ่า
ฟาดตัว
ไม่เคยสมหวังในความรักที่สำคัญไม่เคยเป็นคนที่ถูกเลือก
เจ้าก็คิดบ้างเอารถ
อันนี้คือเรื่องจริง ทำเพื่อเขาทุกอย่าง คิดว่าเขาสิหักเจ้าของเขาก็บอกน้ำอยู่
อ่า
แต่บัดสุดท้ายเขาไม่ได้เลือกเจ้าของได้เหตุจังได ทำมาตลอดจนเราไม่คิดว่าเราจะเจอคนที่ใช่แล้วแหละ ผลสุดท้าย โลกก็เหวี่ยง โลกก็เหวี่ยงบอยศิริชัยเข้ามา ซึ่งเป็นคนที่ ไม่ชอบแล้วก็ไม่คาดว่าจะได้
อ่า
คุยกัน
ไม่คาดคิด
เราบ่มักอะไรมันมักได้อันนั้น
นี่ละเพิ่นว่าสร้างอะไรเพิ่นได้อันนั้นอันถูกต้องแล้ว บ่แมนคือตะกี้นั่นบ่คิดว่าสิเว้าได้เว้านำเล่าอันนี้พูดถึง เรื่องของคน
เรื่อง
ความเก่าความหลังเนี่ยความเก่าความหลังเนี่ย
อื่นหรือเรื่องตัวเองวะเนี่ย โอเค เรื่องของคนอื่น
ในอดีตมันเป็นอดีตไปแล้วเออ
โอเคโอเค